หาเตรียมตัว เตรียมตัว
ไปส้นเพื่อนอย่าไปส้นเพื่อนในมันพีระเบียบหมดเลยนะ
เตรียมตัว
คนคุมงานจบเลย
เดี๋ยวเอาไปแลกกันเดี๋ยวเอาไปแลกกัน มีขบวนการรถถังรถถังรถหุ้มเกราะชนกันแล้วนั่นรถหุ้มเกราะชนกันแล้วนั่น รถหุ้มเกราะชนกันแล้วนั่น
สองคนก็ได้ไม่ใช่คนเดียวนะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ก็ใน EP นี้ก็เป็น EP สุดท้ายของการมาออกค่ายจิตอาสาที่โรงเรียนบ้านพระละอื่นนะครับ ใน EP นี้นะครับก็พาชมบรรยากาศในส่วนของการบริจาคในส่วนของเสื้อผ้ามือสองนะครับ ที่ได้รับ การบริจาคมานะครับ เราก็มาส่งต่อ
คือเขาจะเตะแล้วก็คือเขา
ที่ปลายทางนะครับ ในส่วนของบรรยากาศนะครับ จะเป็นยังไงตามชมกันได้เลยนะครับ
ถ้าฝั่งพม่านี่เขาจะแบ่งนะเขาแบ่งเป็น ชุดเป็นชุด
ห้องพี่มืดหมดเลยว่ะ
มันเป็นถ่ายไหนก็มืดนะครับ
ต้องไปปรับแสงเอาเนี่ย
ต้องไปแต่งอีกเยอะเลย บางทีแต่งออกมาแล้วมันแบบผ้ามันแตกด้วยครับ แต่ว่ามันกล้องมันได้แค่นี้จริงๆ แต่ถ้าเขาอยู่ฝั่งนี้แล้วถ่ายฝั่งนี้ไปเนี่ยของพี่แมวชัดอยู่ครับ
เลยนะ
ถ้าเขายืนอยู่ฝั่งนี้แล้วกล้องพี่แมวถ่ายนะมันก็ยังชัดอยู่ครับ แต่ถ้ามันย้อนแสงปุ๊บนี่คือกล้องแบบ ต้องปรับแสงแบบออโต้ครับ แต่ถ้าเหลี่ยมมันก็ได้ประมาณหนึ่งแค่นั้นนะได้ไม่เยอะ ถ้ากล้องมือถือมันปรับเองได้มันก็เลยมันจะง่ายกว่ามันก็จะชัดหน่อย แต่ถ้าเหลี่ยมมันก็ ประมาณ
ก็เหมือนมันไม่ได้เป็นแบบลักษณะฟังก์ชันเป็นวงรุ่นเหมือน
ครับมัน ไม่ได้เน้นถ่ายรูปมากแต่ว่าพอถ่ายรูปได้มันก็ โอ้ยเตียวยินนี่หมอนะ อืม คือยังไงเราจะ
จะไปให้คนที่
อ๋อ อันนี้คือเรือออกมาเฉยๆค่ะเรือเปิดกล่อง อ๋อ เนาะ เราเก็บอย่าได้ภาพบรรยากาศแค่แบบเขามาเอาอันนี้แค่นั้นแหละเพราะว่ามันคนเขาอันนี้ส่งมาเนาะ แต่ปกติเขาจะเทเขาเทเป็นกล่องแล้วเขาก็คัดเอาลูกกันคัดเนี่ย
เอาแล้วก็
แต่บางที่เขาเอาไป
ใช้วิธีนั้นก่อน
ใช้วิธีเดิมไหม
วิธีเดิมนี่ได้ภาพสวยงามกันนะผู้ช่วยเทลงไปของข้าง
ใช่
อ๋อโอเค
อ๋อ ครับนั่นไง
อันนี้วิธีการของเขาก็ดี
แต่ถ้าเป็นฝั่งพม่านี่เขาจะเป็นจัดเป็นกองเป็นกองไปเลยอ่ะ
เราฝั่งไม่ได้
ฝั่งนั้นนี่เขาจัดการเรียบร้อยนะ
ขึ้นหนาวอ่ะ
โอ้ยชื่อหนาวหมอเบ้ย
อยู่ไหม
เดี๋ยวเราเก็บเป็นนิดหน่อยนี่แหละ
อันนี้เนี่ย
อุ้ยอุปกรณ์การศึกษา
สองสัมภาษณ์เนี่ย
ของใหม่ด้วยเนี่ย เอ้ยของใหม่หมดเลยนะเนี่ย
ของนักเรียนเนี่ย
นี่ของนักเรียนนะ นี่ของใหม่หมดเอ้ยนี่ของ นี่อันนี้ผสมอันนี้ใหม่เลยเนี่ย เอาเราไว้ร้อนนะ
เทนี่
เพราะเราเทตรงนี้เฉพาะเสื้อผ้าอย่างเดียว
เทลงเลยเขาเอาถุงมาแล้วเอาถุงเลย
ฮะ
จะไปให้แจก
เอาไปให้พอไปแจกไอ้ที่มันเสียชีวิต
จัดละ
เนี่ยจัดการแล้วครับ
ไม่มีอะไรถุงแล้วพี่เดียวให้แม่บ้านแล้ว นี่หรอ เตียวน้อย อ่อนน้อย ถุงไปละ
โอ้ยเกือบลืมของ หรือว่าไม่ต้องใช้เต็นท์ละนี่หมอบนไม้เนี่ยนะ ถ้าผ้าเต็นท์ช้าก็บนไม้เนี่ยบอก
เนี่ยสระในห้องเนี่ยสระในห้องนอน
เอาอีกแล้วเนาะมาแล้ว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 เนี่ย มาแล้วพี่มาแล้วพี่
ไม่ เดินทางต่อเพราะว่ามัน ต้องแวะนั่นอีก
ไม่หลายที่อยู่
ครับอีโกแล้ว
จริงๆมันจบที่นี่แล้วแหละที่เหลือก็แล้วแต่เราแล้วแหละ เพราะเราไม่มีนะ
พอ โรงเรียนอะไรอ่ะเอาของไม่ให้ใครอ่ะ
เอาแว่เนี่ยก็
ผ้าใบมาตรงนี้ผ้าใบมานี่ผ้าใบมานี่ผ้าใบมานี่ ผ้าใบมานี่
มานี่ดีกว่ามันไกลเกินอ่ะอยู่มัน อะไรอ่ะ เข้าไปปูแล้วก็เลือกเลย อ๋อ หรือว่าตรงนี้ ได้ยกไปไกลแล้วเอาเนอะโอเคครับตามนั้นเลยครับพี่โอเคมาเลย โอเคโอเค อาขุนทรัพย์อ่ะ ใครดูใครมือเร็วก็คือได้นะ
คนไปคนไปที หมู่บ้านนี้น่าช่วย แวะมาสบเมยอีกครั้งแวะของ หมู่บ้านนี้เขา ร่วมแรงร่วมใจกัน ไม่ค่อยเท่าไหร่
ภาพสวยมากเลยนะพี่ เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยนะ โอเค เนี่ยเจ้าของเสื้อผ้าที่บริจาคมาได้เห็นนะ
นะหลุยจัดการ
สวยงามสวยงามครับ
เฮ้ยเก็บยกทรงเก่าให้อาจารย์นันด้วย
เอาไปดม
เก็บยกทรงเก่าให้อาจารย์นันด้วย
เอายืดนี้จริงไหม เอาเข้าเลยนี่
ตัวหลักช่วยตัวหลัก
มอบเสื้อสามารถ
มอบเสื้อสามารถ มอบเสื้อสามารถ อันนี้คือทีมนำ Mission Impossible ในการเก็บขี้วัว อันนี้ เก็บ หน้า มอบเสื้อสามารถ มอบเสื้อสำคัญกว่า มอบเสื้อสามารถใส่ทดสอบกันในการใส่ ดีเด้เลย เนี่ยทีมงานหัวหน้าทีมเก็บขี้วัว
เราให้เราออนเลือกนะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเราก็
โอ้โห
ไอ้คนลูกตัวเองไม่ค่อยมีอ่ะ นี่ดีกว่า
เฮ้ยเอาไปให้
หรือว่าเราเพิ่งมา
โอ้อะไรเนี่ย
แจ็คถ่ายภาพนิ่งไว้เยอะๆนะ ผมเก็บวิดีโอแล้วกัน
หัวหน้า
ถ้าจะอันนี้
หน่วยเก็บขี้วัว
จริงๆมันต้องมีแบบช่างภาพสองคนอะเนาะ กำลังดีนะ ภาพนิ่งคนวิดีโอคนเนี่ยนะ perfect ใส่ไม่ได้ก็ไปเปลี่ยนกัน
เตรียมตัว เตรียมตัว
ต้นเพื่อนต้นเพื่อน ไม่ต้องทีแบบนี้หมด
เตรียมตัว
คนคุมงานจบเลย
เดี๋ยวเอาไปแลกกันเดี๋ยวเอาไป แลกกัน เดี๋ยวไปแลกกันเดี๋ยวไปแลกกัน เดี๋ยวไปแลกกัน เดี๋ยวไปแลกกันเดี๋ยวไปแลกกัน เดี๋ยวไปแลกกัน เดี๋ยวเอาไปแลกกันเอาไปแลกกัน เอาไปแลกกันเอาไปแลกกัน เอา เดี๋ยวไปแลกกันเดี๋ยวไปแลกกัน
แต่ไม่ได้ไปเปลี่ยนกัน
เอาไปแลกกันเอาไปแลกกัน เดี๋ยว พฤติการ
แจกหมดไม่เอากลับ
แจกหมดแล้วไม่เอากลับไป
ไปให้พอไปแจกต่อ
แค่กระป๋องเอาไปได้นะพี่มีอยู่สองกระป๋องอะแค่กระป๋องมีสองอันใหม่
อะไรนะ
แค่กระป๋องนะครับ
นี่ไง
มันจะเริ่มเหลืออยู่สอง
แล้วอยู่ไหน
ไม่รู้กันผมไม่ได้เก็บแถวๆนั้น แต่ว่าจริงๆมีเหลืออยู่สองนะ
ไปไหนแล้วลูก
เราไปใช้เองได้นะ
มีขบวนการรถถังรถถังรถหุ้มเกราะชนกันแล้วนั่นนั่นรถหุ้มเกราะชนกันแล้วนั่น รถหุ้มเกราะชนกันแล้วนั่น
นี่อะไรวะ นี่อะไรเนี่ย
สองคนกันนะไม่ใช่คนเดียวนะ
เฮ้ยรถถังว่ะ หนึ่งโผล่หน้ามาหน่อยสองโผล่หน้ามาอีกโผล่หน้ามาก่อนโผล่หน้ามาก่อนเฮ้ยโผล่หน้ามาก่อน มนุษย์ลังเว้ยมนุษย์ลังเว้ย มนุษย์ลังเว้ยมนุษย์ลัง อยู่ในกล่อง อยู่ในกล่อง
อย่างนั้นก็คนบริจาคเสื้อได้เห็นเนาะว่า
ได้จริง
เสื้อผ้าเขาที่ส่งมาก็เป็นเนี่ยผลลัพธ์
ลงเพจเนาะลงกลุ่มเราอ่ะ
เออใช่ครับ
เราจะกดแชร์กดแชร์ไปเรื่อยหลุยลงพี่ก็แชร์ตลอดอ่ะหลุยลงพี่ก็แชร์
ผมก็ว่า เห็นแชร์ตลอดมีคนเดียวเลยที่แชร์ตลอดแชร์ตลอดนะ
แชร์แล้วโผล่มาเหรอแชร์เลยกดแชร์กดแชร์ คือเขาได้เห็นไงว่านะเวลาไปขออะไรเขาเนี่ยมัน
มันง่ายครับ
มันง่าย เขาอยากได้ผ้าแพมเพิร์สอยากได้ผ้าอนามัย ผู้หญิงเยอะเลยเนี่ย แล้วเด็กมันมีเมน
เราสายแบบสาธารณสุขไม่มีเลยนะ มันต้องกลุ่มสายอะไรนะที่ connection แบบว่าสายสาธารณสุขอะไรพวกเนี้ย
ที่จริงอะขอได้มันมีฟรีแหละเราไม่ต้องไปซื้อทั้งหมด
อืม
นั่นเราเอาภาพพวกเนี้ย
ถ้าถุงยางเนี่ยมันหาฟรีพี่
มี
ตามอนามัยพวกนี้มันมีให้นะ
เราเอาภาพพวกเนี้ย
แพมเพิร์สพวกนี้มันแพงอยู่นะพี่เนาะ
เอาไปขอใช่มันแพง
อืม แพมเพิร์สพวกนี้ราคาก็สูง
<laughs> เดี๋ยวเข้าโครงการ จะเอา ระบบไฟฟ้าไปช่วยโรงเรียนสบเมยให้เขาขาดโรงเรียนเขาใหญ่เด็ก200นะ เด็กที่นี่ไปเรียนที่นู่นด้วย ฮะ จักรยาน
มา
เดี๋ยวมีคนให้แล้วถ้าเขาถูกหวยอ่ะเขาเตรียมแล้ว
โอเคไปแล้วครับสวัสดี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 ครับ
ตอนเราเอากลับไปแดงกันเนี่ย
อ๋อนี่น่าจะเก็บรอบนอกมาละ เออถามน้องแขกของ
ก็นะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ
ได้แล้วก็จบ